สวัสดีครับที่นี่รายการแกนนอนทีวีครับ วันนี้เราคุยกันเรื่อง แดงเว แดงเวคืออะไรแดงเวก็คือ คล้ายๆแอมเวย์แหละ นะแต่ว่าแอมเวย์นี่ขายของ แต่ว่าแดงเวย์ขายความคิดเรื่องประชาธิปไตย
แดงเวย์มาแล้วค่ะ
แนวคิดหลักของแดงเวก็คือ เรามีสมมุติฐานว่าถ้าเราจะชนะ เราจะต้องสามารถขยายมวลชนเสื้อแดงเนี่ยคนที่มาเป็นเสื้อแดงแม้ว่าจะเยอะแต่ว่า ยังเยอะไม่ถึงจุดที่เราจะชนะ ดังนั้นเราจะต้องมีประชาชนอีกจำนวนมากที่เห็นด้วยกับคนเสื้อแดงทุกคนมีเครือข่ายของตนเองเนี่ย อาจจะเป็นญาติอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนแถวบ้าน คนที่ทำงานลูกค้า เครือข่ายเหล่านี้เนี่ย เราสามารถที่จะทำการ เปิดการขายหรือการอธิบายความเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยได้ เราจะต้องมีวิธีการในการขาย คือเราจะต้องเล่าเรื่องเราจะต้องอธิบายทางสังคมได้ว่าการที่ประเทศมันจะปกครองในระบบประชาธิปไตยนี่มันดียังไง เราจะมีขั้นตอนต่างๆอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาดูกัน
แดงเวย์มาแล้วค่ะ
คือทุกคนเนี่ยก็จะมีเครือข่าย ของตนเองสมมุตินี่เป็นเราเองนะครับ แต่ละคนก็จะมีเครือข่ายเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นลูกน้อง เป็นเจ้านาย เป็นอื่นๆเครือข่ายแบบนี้เนี่ยแต่ละเครือข่ายก็อาจจะมี10คน10คน10คน นะครับ เราก็เริ่มต้นในการเช็คชื่อก่อน ทำรายชื่อก่อนดูซิว่าญาติเรามีชื่ออะไรบ้างนะครับอันที่สองคือเราต้องแบ่งประเภท นะครับเราได้คนมาสักประมาณ50คนละ หลังจากนั้นเราก็มาแบ่งประเภท ว่าเขาเป็นประเภทไหน นะครับเช่นเป็นเสื้อสีอะไรเป็นสีขาวเป็นสีแดงเป็นสีเหลือง หลักๆเราเน้นสีขาวหาให้เจอว่าใน50คนนั้นมีสีขาว อยู่กี่คนและเป็นใครบ้าง นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเรื่องช่องทางนะครับเวลาเราคุยเรื่องการเมืองนี้เราอย่าคุยเรื่องการเมือง สำหรับคนชั้นกลางหรือคนทั่วไปเนี่ยต้องพยายามหาเรื่องที่ใกล้ตัวเขามากที่สุดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเราก็นำเรื่องประเด็นทางเศรษฐกิจนั้นมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ค่อยอธิบายเชื่อมโยงจากเรื่องเศรษฐกิจไปสู่เรื่องทางการเมืองในที่สุด
สวัสดีครับผม วูดเดียนะครับวูดเดีย แห่งแกนนอนทีวีนะครับวันนี้มีแขกพิเศษคนสำคัญมาก สหายนวดหน้าเวทีฮะ สหายนบวันนี้เรามีคำถามสำคัญมากไม่เกี่ยวอะไรกับครอบครัวของคุณไม่เกี่ยวอะไรกับความยุติธรรมและไม่เกี่ยวอะไรกับข่าวลือใดๆทั้งสิ้นบก.ลายจุดออกมาพูดเรื่องแดงเวย์เอาแดงเวย์นี่มันคืออะไรคุณเข้าใจมันไหม
บก.ลายจุดเขาอาจจะมีญาติเป็นเจ้าของแอมเวย์หรือเปล่าว่าไม่รู้นะเขาถึงได้ใช้แนวทางนี้
สงสัยไม่ใช่หรอกกลัว
ถ้าเกิดสมมติเป็นญาติกับเจ้าของแอมเวย์แม่งรวยกว่านี้เยอะ
มึงดูสินะ ลูกสาวซื้อไอเนี่ยไอปากกาเมาส์ไม่ใช่เมาส์ปากกาไอเมาส์ปากกา อันละ 2,500 ขอว่า2 เดือนนี่กูแอบนินทา
คือแนวทางแดงเวย์เนี่ย มันเป็นแนวทางที่ค่อนข้างที่จะดีนะคือมันเป็นการขยายวงคนเสื้อแดงแบบ การขายของเหมือนแอมเวย์หรือว่าการขายประกันเหมือนบริษัท AIA อะไรอย่างเงี้ย
ครับคุณโมนาครับสวัสดีครับ
มูนาค่ะ
มูนาขอโทษ คุณมูนาคุณรู้จักแดงเวย์ไหมแดงเวย์นี่มันคืออะไรอ่ะ
คืออะไรคะ
กูจะรู้ไหมเนี่ย กูจะรู้ไหมเนี่ยไม่รู้จักแล้วมึงมาได้ทำไมออกไป
ผมชื่อนรพรชื่อนาเป็นคนจังหวัดสตูลก็มีอาชีพขับแท็กซี่อยู่ต้องทะเลาะกับผู้โดยสารเนื่องด้วย ประเด็นเรื่องของเนี้ยแสดงคือเป็นการเปิดประเด็นที่ผิด คือเวลาขับแท็กซี่ผมได้รับ คือได้เผยแพร่ข้อมูลทางประชาธิปไตยโดยการ พูดถึงประเด็นต่างๆแต่ก็จะมีการเช็คก่อนฮะว่าผู้โดยสารคนไหนควรจะพูดด้วยหรือควรจะพูดเรื่องอะไร หรือเขาขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยคุยว่า อาจจะถามเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาเรื่องก่อนแล้วก็คุยเรื่องประเด็นแล้วก็ก่อนส่งท้ายก็จะคุยเรื่องของ ที่ผมพูดว่าทัศนะเรื่องของประชาธิปไตยของผมผมมองในทัศนะไหนความหมายของคำว่าประชาธิปไตยของผมเป็นยังไงแล้วก็ฝากเขาไปต่อว่าก็คุณช่วยไปคิดแล้วกันว่าความหมายของคำว่าประชาธิปไตยของคุณ คืออะไรแล้วคุณต้องการอะไรแล้วทุกวันนี้คุณได้หรือยัง
ครับ
หากเราจะประยุกต์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องไอ้การขายในแนว Network Marketing ใน Direct Sales เนี้ยมากับการขายความคิดเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องมีหลักการยังไง
จริงๆการขายมันก็มีสินค้ากับไม่มีสินค้า ไอ้ไม่มีสินค้าก็คือบริการมันก็เป็นการขายความคิดเหมือนกันให้เขาเห็นว่าบริการมันดีไงทีนี้ประชาธิปไตยผมว่าเป็นการขายที่ยากมากนะฮะแต่ถ้าถามว่าจะเอามาทำจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะแต่เราต้องกำหนดว่าสินค้าที่เราจะให้กับลูกค้าเนี่ยคืออะไร นะ
อันนี้เราจะเริ่มยังไงสมมติเราได้คนที่มีเอาละเราจะเริ่มละเราจะจัดทัพนักขายประชาเพื่อประชาธิปไตย
ก็ทุกคนก็จะมี resource ของตัวเองอยู่ก็คือเพื่อนหรือคนที่รู้จักในกลุ่มเพื่อนผมว่ามีเยอะบางคนมักจะบอกว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักแต่ผมชอบยกตัวอย่างว่าเวลาถ้าเกิดคุณจะแต่งงานน่ะคุณจะมีเชิญแขกตั้งกี่คนผมเชื่อว่าเชิญเป็นร้อยอ่ะนะงั้นตรงนี้ประเด็นก็คือให้คุณหาคนที่เป็นคนจริงๆก็คือใครก็ได้เขียนรายชื่อออกมานะเพราะถ้ามานั่งนึกทีละคนคุณนึกไม่ออกหรอกจากนั้นก็มาแยกแยะดูซิว่าคนเหล่านี้คนไหนนะที่เขายังมีแนวคิด ในเรื่องตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับ ประชาธิปไตยน้อยมากนะแล้วเราจะไปสื่อให้เขาเข้าใจได้ยังไงก็คืออันนั้นเป็นวิธีการหนึ่งแต่ตอนนี้ต้องแยกก่อน เพราะว่าบางคนเขาอาจจะไม่รับเลยบางคนก็ทำการค้าเขาไม่ได้อยากจะมายุ่งเรื่องพวกนี้ก็มีนะงั้นต้องดูว่าเขาต้องการที่จะ รับแนวคิดของเราหรือเปล่า
แดงเวย์มาแล้วค่ะ
เช็คฟอร์มคืออะไร
เช็คฟอร์มเนี่ยจริงๆก็คือเช็คดูว่าเขาพร้อมไหมที่จะรับสินค้าของเรา ถ้าเขายังไม่พร้อมเนี่ยก็อย่าไปยุ่งครับคำว่าพร้อมไหมหมายถึงว่าอย่างเช่นคุยกันทั่วๆไปสัพเพเหระว่าเอาเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ลูกเรียนชั้นอะไรเรียนที่ไหนนะครับสักพักเขาจะเกริ่นออกมาเองนะเกริ่นคำว่าเกริ่นหมายถึงว่าเกริ่นพูดถึงปัญหาที่เขาประสบพบเจอไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจของแพงหรืออะไรเงี้ยมันจะนำเราให้สามารถเอาสินค้าประชาธิปไตยตัวนี้สอดแทรกให้เขาได้ แต่ถ้าเกิดไม่เช็คก่อนเลยเนี่ยหรือไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้เลยเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเขาเป็นสีเหลืองสีแดงสีขาว นี่เมื่อเราเช็คแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะเรียนรู้จากเราและในการที่เราจะขายความคิดเขาเนี่ยอย่างเช่น สมมุติเขาบอกว่าโอ้เนี่ยน้ำมันแพงอะไรเงี้ยนะครับเราก็ยิงคำถามไปก็ได้ว่าโอเคแล้วคุณคิดว่าน้ำมันที่มันแพงทุกวันนี้มันเกิดจากอะไร
ทำให้เกิดความคิดเกิด
ให้เกิดความคิด
ให้เขา
ใช่
อยากจะคิด
เป็นการสื่อสารทั้งสองทางไม่ใช่ว่าเราป้อนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะพูดความคิดของเขามาเองว่าเนี่ยน้ำมันแพงอาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยรัฐบาลนี่บริหารไม่ดีจัดการไม่ดีมันก็ทำให้เกิดปัญหาพวกนี้
การขายความคิดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองที่ดีที่สุดนั้นเนี่ยไม่ใช่ให้มาสัมมนานะ แต่ว่าวิธีการขายของแดงเวเราเน้นเรื่องสภากาแฟอย่างเช่นเวลาเรามีกลุ่มพูดคุยอย่างข้างหลังผมนี่ก็เป็นวงสำหรับสภากาแฟแล้วก็ขายความคิดเป็นพื้นที่ที่ดีดังนั้นเนี่ยแดงเวจะต้องพยายามเอาตัวเองเข้าสู่สังคมเราจะต้องอย่าเปิดเผยนะครับว่าทำการขายอย่างตรงอย่างเปิดเผยแต่ว่าเราใช้วิธีการเนียนนะค่อยแอบไปเหมือนไปนั่งคุยกันธรรมดานะแล้วก็ค่อยๆคุยนะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยนั่งฟังคนอื่นบ้างแล้วก็ค่อยป้อนข้อมูลลงไปทำให้เกิดการสนทนาให้ทำให้การสนทนานั้นเป็นการสนทนาทางนำไปสู่การสนทนาทางการเมืองในที่สุด